อ๋อไม่ถ้าร้องเพลงอะเราไม่เราไม่หวั่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าวันปกติธรรมดาเนี่ยเราก็ต้องนอนให้มันเร็วพักผ่อนให้พอชาร์จแบตให้เต็มอะไรเงี้ย
เคลียร์กันไปเลยนะคะว่าอาการกรดไหลย้อนที่เป็นอยู่ไม่กระทบเรื่องการรับงานร้องเพลงแน่นอนค่ะสำหรับลูกทุ่งชื่อดังจอมขวัญ กัลยา เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะคะสู้ไม่ถอยอยู่แล้วค่ะแต่สำหรับเรื่องสุขภาพปีนี้ในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีบอกเลยเจอมาหลายอย่างนะคะย้อนไปช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะเป็นหวัดยาวนานกว่า ยี่สิบ วันกระทบกับการอัดเสียงร้องเพลงในสตูดิโอนะคะพอหลังจากหายจากอาการหวัดก็ไปตรวจพบว่าเป็นไซนัสอักเสบร่วมกับกรดไหลย้อนค่ะตอนนี้ก็ต้องหันมาดูแลใส่ใจตัวเองมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเวลาพักผ่อนการกินข้าวนะคะต้องเป็นระเบียบมากขึ้นซึ่งนี่ถือว่าเป็นอีกครั้งค่ะที่จอมขวัญ กัลยาต้องใส่ใจเรื่องสุขภาพจริงจังเลยหลังจากหลายปีก่อนตรวจพบว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์นะคะก็ต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วนทำให้ตอนนั้นเสียงหายไประยะหนึ่งค่ะแต่ด้วยความเป็นนักสู้ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะคะทำให้ได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งสู้และดูแลตัวเองดีแค่ไหนดูได้จากการสู้กับเชื้อมะเร็งตอนนี้หายดีแล้วค่ะ จากนี้จะพยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะเพราะพี่จอมขวัญบอกว่ายังอยากรับงานร้องเพลงแล้วก็มีแฟนเพลงนี่แหละเป็นกำลังใจสำคัญค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าไม่นะฉันจะไม่เป็นโรคนี้เด็ดขาดก็เลยกระวีกระวาดตะลีตะเหลือกหายากินคือแบบทั้งไอ้ไอ้นี่ด้วยกรดไหลย้อนด้วยมันทำให้กำลีกำลังเราไม่พอในการร้องซึ่งเราไม่โอเคกับมันเราก็เลยแบบว่า ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น
แสดงว่า ยี่สิบ กว่าวันที่เป็นหวัดเป็นอะไรด้วย มันก็กระทบเหมือนกันใช่ไหมคุณแม่
กระทบมันก็เลยล้มเป็นโดมิโนเลยก็คือมีทั้งกรดไหลย้อนอะไรตามมาหมดเลยก็เลยต้องกินยากินข้าวกินอาหารเป็นเวล่ำเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้ว ก็ดีใจว่าเออมาถูกทางแล้วก็มันไม่ไอไม่อะไรแล้วตอนแรกมันเริ่มไออุ้ยตายแล้วร้องเพลงอย่างนี้ไม่ได้นะฉันกำลังไม่พอนี่ฉันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องสุขภาพถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะที่จอมขวัญ กัลยาอยากบอกกับแฟนเพลงนะคะว่าอย่ามองข้ามแต่ถ้าเป็นแล้วก็อย่าไปเครียดค่ะเธอบอกอีกด้วยนะคะว่าทุกสิ่งมีเหตุและผลเช่นไม่อยากเป็นกรดไหลย้อนนะคะก็ต้องกินข้าวให้เป็นเวลาและที่สำคัญก็คืออย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยค่ะ